ย่างออกกำลังกายเลยจ้ะเพื่อนๆ ทุกคนทุกคนกับมาย่างคือกันจ้ะ อู้ดอกอันนี้ดอกอีหยังล่ะเพื่อนๆ คือดอกเท้าช้างบ้านเฮาแท้เนี่ย เห็นปะ คือเนาะ วันนี้ทะเลทุ่งกว้างไง เห็นนกบ่เพื่อนๆ เห็นนกบ่ นกหลายๆ อืม พุ่นน่ะเพื่อนๆน้ำมันแห้งไหม น้ำมันแห้งเพื่อนๆเห็นบ่พูนไปอีกทางหนึ่ง ตรงนี้น้ำมันแห้ง หญ้าอันนั้นหญ้าเขากินได้เด้มันแต่ว่า ว่ามีคนลงไปให้ข่อยแล้วเพื่อนๆพูน ทุ่งกว้างเลยทะเลฟังไป อันมื้อนี้น้ำบ่ค่อยแห้งแต่ว่ามีน้ำเป็นยอมเป็นยอม มีน้ำเป็นยอมเป็นยอมนะเพื่อนๆ ที่ข่อยถ่ายยังสี่คือให้คนย่างผ่านไปเลย ข่อยจังค่อยย่างออกเนาะเพื่อนๆเนาะ ที่ยายแอดบ่กล้าบอกแห้งก็คืออย่างเขาว่ายายแอดบ้าเว้าผู้เดียวเนาะ พูน ทางคุณ อืม จ้ะ ย่างค่ำๆมาย่างออกกำลังกาย บ่ได้ไปทะเลอัน ย่างจงมาจ้ะเนี่ยมา เห็นไหม เอิน บ่ได้ทาหน้าเขาเด้อจ้ะ ทาหน้าหมา ทาหน้าหมา นี่ เห็นบ่เพื่อนๆ อันนี้มองประตูจ้ะ ประตูย่างไปพูน แต่ย่างทั้งทั้งถนนได้บ่มีรถแล่นจ้ะ เขาบ่ให้รถแล่นหรอกจ้ะ วันนี้มีน้ำน้อยๆจ้ะ พุ่น อืมต้นนี้ยัง พุ่นเห็นนกบ่เพื่อนๆนก พูนอีก อีกมุมหนึ่ง ไปทางพูนยาวๆอันนั้นมุมหนึ่งได้อเพื่อนๆมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง มุมทางเพกับมุมหนึ่ง เห็นปะ คนละมุมเด้อเพื่อนๆมันยังออกกำลังกายกับยายเด้อเบิ่งน้ำทะเลไป สุดสายตา งามๆเนาะเพื่อนๆเนาะ งามๆจ้ะ เพราะ ยายสิถ่ายไปทางพี่ เบิ่งดอกไม้ เบิ่งน้ำใสๆ คนย่างจ้ะ คนสิย่างจ้ะ นี่ตะเวน ตะเวนงามๆเด้อ กับเรือสินค้า ตะเวนงามคัก งามบ่เพื่อนๆตะเวนงามบ่ ท้องฟ้ามื้อนี้ท้องฟ้าดีกว่าเมื่อวานอีก มื้อนี้ท้องฟ้าดีกว่าเมื่อวานอีกจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ท้องฟ้างามงาม ท้องฟ้างามงามเพื่อนๆเห็นบ่ ท้องฟ้า สามทุ่มแล้วนะคะ เห็นบ่ สามทุ่มแล้ว ถ่ายไว้หลายๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวก็ไม่ได้เดินแบบนี้อีกแล้วจ้า เดี๋ยวก็ไม่ได้เดินแบบนี้อีกแล้ว เดี๋ยวไม่ได้เดินแบบนี้อีกแล้วเด้อเพื่อนๆ อันนี้มันคือ เอ่อ ลมเย็นๆเด้อเพื่อนๆยายบ่ย่างไกลจ้ะ ยายยายมาเก็บเอาพระอาทิตย์จ้า ยามค่ำคืน พระอาทิตย์ในยามค่ำคืน ซัมเมอร์ของอังกฤษนะคะ ประเทศอังกฤษเด้อจ้า ประเทศเฮาก็นอนหลับทับสิทธิ์กันแล้วจ้า ตีสามตีสี่กันแล้วจ้า ตัวยายแอดสิไปนอนยายแอดก็เว้าคุยกับหลานหกโมงเช้ากับเที่ยงคืนเว้ากับหลานแล้วแล้วจังค่อยนอนเนาะเพื่อนๆเห็นบ่งามบ่ งามเด้อ ยายแอดขอบอกงามแท้ๆ ยายแอดสิเก็บภาพอันนี้ เอาไว้เป็นความทรงจำเวลาเฮากลับไปบ้านเฮาเนาะ บ่จักปีจักปียายแอดก็สิย้อนกลับมาเบิ่งคือเก่า ย้อนกลับมาว่าเออเฮาเคยมาทาในเฮาเคยเห็นทะทะเลในนี้มีพระอาทิตย์ในเวลาสามทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนก็มีเด้อจ้ะแต่ยายแอดอยู่บ่ไหวจ้ะ สามสี่ทุ่มแต่มื้อนั้นยายแอดกลับสี่ทุ่มอีหลี ยายแอดก็ไปลงผิดสี่สามทุ่มครึ่งเนาะแต่ว่าสามทุ่มสี่ทุ่มครึ่งจ้ะ เพราะเพราะมันอันนี้แสงแดดสามทุ่มเด้อจ้ะ อันนี้แสงแดดพระอาทิตย์สามทุ่มนะคะเพื่อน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 ๆที่รักของยายแอดเนาะ เฮาเป็นหมู่กันไปโดนๆเด้อจ้ายายแอดก็กลับไปดวงทุกคนนั่นล่ะจ้ะ เนาะ กลับไปเบิ่งทุกทุกคนที่เขามาเบิ่งเขามาเบิ่งยายแอดเนาะ เพราะว่ายายแอด ยายแอ็ดเฮ็ดสิอีกสองเดือนยายแอ็ดสิสองปีเอ้ยสิปีหนึ่งแล้วเดะเข้าปีหนึ่งแล้วเพื่อนๆยายแอ็ดยังบ่ไปไสอยู่ก็ซ่ามันได้ม่วนๆไปนำกันเนาะเพื่อนๆเนาะได้ม่วนๆได้ว่าหัวเราะใส่แต่มีเพื่อนหลายๆก็ดีเด้เพื่อนๆนู่นก็ทักมายายแอ็ดเพื่อนนึงก็ทักมายายแอ็ดเพื่อนพุ่นก็ลูกหลานทักมามันมีความสุขเนาะเพื่อนๆเนาะเฮาสิบ่ได้เหงาเนาะบ่เหงาจ้ะบ่เหงา ยายแอ็ดมีความสุข ที่มีเพื่อนทักยายแอ็ดหลายๆที่มีเพื่อนมารักยายแอ็ดหลายๆจากบ่มีเพื่อนคุยหลายๆยายแอ็ดก็คุยใน YouTube เนี่ยมันมีความสุขเนาะเพื่อนเนาะมันสิบ่ได้หลอกลวงซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนที่ว่าเออเขาว่าเขาฮักเฮาหั้นเขาฮักเพื่อผลประโยชน์ถ้าเขาเฮาบ่มีผลประโยชน์ให้เขาเขาก็ถีบหัวเฮาส่งเนาะ แต่เพื่อนใน YouTube นี่เฮามีด้วยกันแบบเสมอทักกันรักด้วยซึ่งเอ่อเว้าเออเจ้าเป็นจั่งใดมื้อนี้เป็นจั่งใดกินข้าวมาเด้อแซ่บๆมันก็เป็นเพื่อนไปอีกอย่างโลกอีกใบหนึ่งเนาะเพื่อน ถือว่าเป็นโลกอีกใบหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าลูกๆจ๋า อ่าน้องๆจ๋าคือโลกอีกใบหนึ่งของโทเอที่เขาว่าอิหยังโซเคียลโซเซอร์อิหยังนี่แหละ เพราะยายแอ็ดก็เฒ่าแล้วก็บ่รู้จักเว้าจักเอิ้นเนาะอันนี้แหละโลกอันนี้แหละเฮาสิอยู่นำกันไปโดนๆเนาะทักทายกันไปโดนๆเนาะ ผู้ใดมีผู้ใดรวยก็อย่าเฝ้าอย่าไปซังกันเด้อเพื่อนๆรวยก็คนมีก็คนจนก็คนเฮาอยู่แต่มื้อนี้มื้ออื่นเฮารู้บ่รู้สิเกิดอิหยังขึ้นเนาะยายแอ็ดก็เว้าจั่งซี้ซ้ำๆเนาะ ก็ระวังพายุกันเด้อเพื่อนๆอาทิตย์หน้าเขาว่าพายุสิเข้าเมืองไทยแล้วไฟสิดับน้ำ ไฟสิดับอันมันสิมืดเนาะมันสิเบิ่งหยังบ่เห็นเพราะฉะนั้นก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายแอ็ดก็ขอบ๊ายบายจ้า ขอให้เพื่อนๆสุขทุกคนมีแต่ความสุขเพื่อนๆทุกคนที่ไข้ก็ขอให้เจ็บให้ไข้ขอให้หายเพื่อนๆทุกคนที่บ่ทันเป็นก็ขอให้อย่าเป็นเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขกันเด้อทุกๆคนเจอยายแอ็ดคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ